สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตา หวานทรง รหัส 6350111088 วันนี้นะคะจะมาอ่านข่าวเกี่ยวกับกรมสรรพากรได้ออกกฎหมายจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT สำหรับการบริการแพลตฟอร์มออนไลน์จากต่างประเทศที่ให้บริการในประเทศไทยค่ะ นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ อธิบดีกรมสรรพากร เปิดเผยว่าจากที่กรมสรรพากรได้ออกกฎหมายจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT สำหรับการบริการแพลตฟอร์มออนไลน์จากต่างประเทศที่ให้บริการในประเทศไทยตั้งแต่ 1 กันยายน ปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งกำหนดให้การบริการแพลตฟอร์มออนไลน์จะต้องชำระภาษี VAT ทุกวันที่ 23 ของเดือนถัดไป โดยเดือนตุลาคมนะคะเป็นเดือนแรกและครั้งแรกของประเทศไทย ที่จะจัดเก็บภาษี VAT จากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างประเทศได้ ปัจจุบันมีผู้ให้บริการต่างประเทศที่เข้ามาจดทะเบียนแล้วกว่า 106 รายค่ะ เดือนตุลาคม 2564 มียอดค่าบริการอิเล็กทรอนิกส์รวมกว่า 9,800 ล้านบาท ทำให้ต้องชำระภาษีให้กรมสรรพากรจัดเก็บภาษีคิดภาษี VAT รวม 686 ล้านบาท สูงกว่าเป้าที่คาดไว้ถึง 65%ค่ะ สำหรับบริการแพลตฟอร์มและผู้ให้บริการต่างประเทศที่ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ในประเทศไทยเนี่ย ได้แก่ บริการโฆษณาออนไลน์ บริการขายสินค้าออนไลน์ บริการแพลตฟอร์มสมัครสมาชิก แพลตฟอร์มจองที่พัก โรงแรม หรือตั๋วเดินทางค่ะ ทั้งนี้ในการจัดเก็บภาษี e-service จากผู้ประกอบการต่างประเทศ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ให้บริการอิเล็กทรอนิกส์กับผู้ใช้บริการในไทย ที่เก็บรายได้ทะลุเป้าในเดือนตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นเดือนแรกของการชำระภาษี ทำให้คาดว่าทั้งปีสรรพากรน่าจะเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้จากแพลตฟอร์มผู้ให้บริการต่างประเทศ 8,000 ถึง 10,000 ล้านบาท ซึ่งสูงกว่าที่เคยคาดไว้ที่ 5,000 ล้านบาท การเก็บภาษี e-service นี้นอกจากช่วยสร้างรายได้แล้ว ยังส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้แข่งขันกับผู้บริการแพลตฟอร์มต่างชาติได้อย่างเป็นธรรม ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการไทยที่ทำธุรกิจออนไลน์และมีรายได้เกิน 1,800 ล้านบาท จะต้องจดทะเบียนและเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ขณะที่ผู้ประกอบการต่างชาติที่ให้บริการออนไลน์เหมือนกันไม่ต้องจดทะเบียนและเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้การเก็บภาษี e-service จะช่วยให้ไทยมีฐานข้อมูลที่จะนำไปใช้ในการคำนวณเป็นฐานภาษีใหม่ ที่จะเป็นรายได้ของประเทศไทยในอนาคตด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ